โอเคครับวันนี้พิเศษนิดนึงนะเรามาอยู่กันที่ Central Sriracha ครับเซ็นทรัลเปิดใหม่นะที่อยู่ตรงข้ามวัดคาทอลิก ของพระเยซูเจ้าพอดีเลยครับ นี่ โหข้างๆโรงเรียนมีจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างด้วยนะ ก็ป้ายซีเกมเลยขึ้นประชาสัมพันธ์อยู่เลยนะเขาคงโฆษณาไปจนถึงอาเซียนพาราเกมด้วย Central Sriracha ครับเซ็นทรัลเปิดใหม่แกะกล่องชลบุรีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเดินรอบนอกกันนะมันจะมีอะไรบ้างครับ เห็นไปถึงภูเขาเลยนะ เป็น bus stop ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวน ด้านด้านหน้าห้างนะ อันนี้เป็นชิงช้าไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ครับตกแต่งขึ้นมาชิงช้าเฉยๆ แต่ว่าด้านหน้าพื้นที่ค่อนข้างแคบนะ คงจัดเขาดาวเนี่ยไม่ค่อยได้มั้งครับ โอ้มี ฝาท่อครับเป็นลายท้องถิ่นนะสับปะรด Central Sriracha ครับ โหมีแนวประติมากรรมเนี่ยนะ Central Sriracha อ๋อนี่เป็นแบบเป็นแกะสลักเป็นคำว่าศรีราชาฮะนี่ดู ถ้าตอนกลางคืนนี่คงสวยเนาะ แบบเป็นเยอะอย่างนี้นะครับ ชื่อผลงานก็ชื่ออะไรศรีราชา and ศิลา Photography ครับ นำอิฐมาออกแบบ เป็นเป็นยึกยือเลยฮะ ก็ศรีราชาจุดเด่นคือสวนเสือศรีราชาเนาะลายฝาท่อก็พิถีพิถันนะถ้าเป็นลายเสือไปด้วยครับก็จะเชื่อมกับ ทางเท้าของรัฐครับก็ทำได้ดีเช่นกันครับ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องเล่นม้า ไม้ไม้กระดกด้วยฮะให้เด็กเล่นกันได้นะถ้าเกิดมีน้ำตกหน่อยจะดีมากครับ โอเคครับด้านบนก็น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูข้างในห้างกันก่อนนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ เซ็นทรัลศรีราชา สวยนะอันเนี้ย อันนี้ก็ผมมาในช่วงตรุษจีนนะก็จะเตรียม Chinese New Year กันแล้ว เพราะเห็นสัญลักษณ์ไม่ให้ถ่ายรูป อ่าถ้า play safe นี่ดูด้านหน้าหน่อยก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผมมาบริเวณอาคารจอดรถนะจะมีเป็นสวนลอยฮะ บริเวณ เข้ามาข้างในห้างนิดนึงครับผมจะพยายามไม่เข้าไปถ่ายข้างในห้างนะเพื่อความปลอดภัยเผื่อเขาไม่ให้ถ่ายครับ นี่ก็จะมีเป็นน้ำพุขนาดเล็กอยู่ด้วยนะ ห้างนี่ signature ส่วนใหญ่มากก็ต้องมีน้ำตกนะ แล้วก็มีน้องกระต่ายให้ได้เล่นกันด้วยครับ ไม่รู้มันจะกลับมาเล่นอีกรอบมั้ยน้ำตกมา พอ เป็นน้ำตกกับน้ำพุเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็มีนกแก้วด้วย เซ็นทรัลศรีราชาครับก็จะมีเป็นการตกแต่งเป็นลายไม้นะ ไม้แบบจีนครับ ขึ้นไปตอนนั้น food court ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีบันไดเลื่อนครับก็ เรียกได้ว่าเจาะตรงกลางระหว่างตัวห้างกับลานจอดรถเลยครับ บรรยากาศดีนะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นร้านท็อป อันนี้น่าจะเป็นโซนอาหารแล้วมั้งเพราะว่าร้านขายอาหารนี้เพียบเลยครับเลยไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวเอาค่อยๆสำรวจไปนะ มีเดลี่ควีนครับแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นด้วยโอ้ นี่ครับสนามเด็กเล่นนะ มีเป็นม้าหมุนแล้วก็สามารถขึ้นไปได้ด้วยนะ เด็กก็สามารถมาเล่นสนุกกันได้ครับก็ เซ็นทรัลนี่ก็จะมีอะไรแบบนี้อยู่ทุกสาขาอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรครับ อ๋อลงไปข้างล่างก็จะมีเป็น pet park เลยนะ สวนสำหรับสุนัขครับ อันนี้เหมือนเดินลงไปนี่ก็จะเป็นทางออกอีกจุดหนึ่งแล้วนะ อ๋อนี่โซนนี้เหมือนจะชื่อว่าศรีราชาวิลเลจ โซนอะไรอ๋อ dog park ครับ dog park เข้าได้ทางนี้ครับ แต่ลงผ่านบันไดหนีไฟเนาะ เดี๋ยวเราเข้า dog park ทางปกติ อ๋อ food park อยู่นั่นครับ เห็นศูนย์อาหารแล้วนะ ว้าว ใหญ่พอสมควรนะ แต่อากาศอาจจะ ดูทึบๆไปนิดๆหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นลานจอดรถ อ๋อจะอยู่ใกล้กับ รถทางเข้าออกพอดีครับ บรรยากาศค่อนข้าง ใช้ได้ นี่ครับเพชรปาร์ค มาให้เรียกขึ้นละ ตกแต่งในโทนลายน้ำตานะ เป็นไม้นะ แล้วก็ขึ้นอีกทางได้ด้วยครับ เฮ้ยมีลูกแมวเลยนะ ตกแต่งแบบจีนนะเหมือนเป็นการตกแต่งพิเศษเพื่อรับตรุษจีนครับ อ๋อที่นี่เข้ามาก็จะเป็น ดี ไอ วาย แล้วก็มีรถไฟรอบห้าง อ๋อเป็น Asian Village เป็นแนวร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นครับตรงนี้ แล้วก็นี่ผมเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ ลานจอดรถก็ไปถึงข้างบนเลยครับ นี่เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่น ก็มีเป็นผลงานศิลปะเล็กๆน้อยๆครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากความเป็น Japanese นะครับผม โหมาที่นี่เหมือน ได้มาสวนญี่ปุ่นด้วยมั้งเนี่ย ดีมาก เป็นศาลเจ้าชินโตศรีราชาที่สองที่ Central Siracha ครับเป็นศาลเจ้าชินโตแห่งแรกที่ตั้งในห้างสรรพสินค้านอกประเทศญี่ปุ่นเลยนะ โหเรียกได้ว่าแบบแรมากเลยนะตรงนี้ มีแมวกวักครับคำคำแคท เสาโทโรอิ โหมี เหมือนได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเลยอะ นี่ครับก็เป็นวิธีการไหว้ของเขานะ แล้วก็นี่เป็นที่กระดกน้ำฮะ เราสามารถโยนหินลงไปในกล่องได้ครับเป็นความเชื่อของเขานะ มีแมปด้วย อ๋อเป็นชี้ศาลศาลเจ้าชินโตครับก็จะมีศาลเจ้า ชินโตอีกแห่งด้วยนะบริเวณของ เอ่อ ศรีราชาธรรมดาฮะ แต่นี่เป็นศาลเจ้าชินโตหลัก ที่ตั้งที่ห้างสรรพสินค้าครับ ซึ่งเป็นแห่งแรกนะเพื่อตอบโจทย์ตีความเป็นญี่ปุ่นครับ อ๋อนี่ก็ตกแต่งนะต้นไม้ร่มรื่นนะ ระหว่างดูครับตรงท้ายก็จะเป็น ภูเขาไฟฟูจิแล้ว นี่ครับมันโล่งโปร่งเลยนะเชื่อมต่อกับอาคารจอดรถอย่างนี้เลยนะ โอเค โอเคครับก็หมดแล้วฮะสำหรับ Central Siracha ที่พามาถ่ายในวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ช่องด้วยนะครับผม